โอ๊ย ไม่เอาแล้ว สติข้ามันกระเจิดกระเจิงข้าไม่ทำแล้ว
โวยวายอีกแล้วท่านสุขะ เดี๋ยวพวกสาวกทั้งหลายมาเห็นเขาจะทำยังไงคิด
ก็ไม่เห็นต้องทำยังไงเลย เห็นก็เห็นคิดอะไรก็คิดกันไปเลยจะให้ข้ามาหลับตาและนิ่งนอนใจอย่างพวกท่านเนี่ยนะข้าทำไม่ได้หรอก
เอ้ยท่านก็กลับไปนอนที่อาสมตัวเองเลยไปอย่าอยู่ให้เสียการเช่นนี้
อย่าอยู่ให้เสียการเหรอเสียการยังไงมหิทธิในเมื่อพวกท่านยังไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเลยอ่ะนี่ลืมตาขึ้นมาดูเดี๋ยวนี้เลยไม่เหลือแม้แต่คนเดียวแล้วนะทุกวันนี้ที่มากราบสักการะอาสมแห่งเราอ่ะไปเชตวันกันหมดแล้วนะ
โอ้ย ก็เราจะให้ทำยังไง
มันก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างไหมเล่า
ทำยังไงมันทำอะไรเล่า
ใครจะไปรู้แล้วก็ช่วยกันคิดสิ
อ้าวท่านนี่ไม่ได้แต่พูดนะเนี่ย ก็เราได้ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะออกอุบายที่ทำให้สมณโคดมเสื่อมเสียไง
โดยการใช้จินจะมารวิกาเป็นผู้ที่ทำให้เสื่อมเสีย
และเมื่อสมณะโคดมเสื่อมเสียมัวหมองแล้วจะมีใครอีกเล่าที่จะไปเส้นสักการะสมณะโคดมอีก
<laughs> นาน ไอ้ที่ท่านพูดกันมาเนี่ยนู้นเลย 8-9 เดือนแล้วไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าด้วยนะ เพราะข้าอยากจะรู้จริงๆว่าพวกท่านเนี่ยเอาอะไรมามั่นอกมั่นใจกันนักหนาฮะ ว่าจินจะมานุกาจะยอมทำตามอุบายที่วางกันไว้ฮะ
ก็ ต้องยอมแหละ
จริงดังมายากล่าวยังไงนางก็ต้องยอม
และถ้าหากว่านางไม่ยอมเราก็ต้องทำให้นางยอมไม่ได้โดยวิธีการของเรา
เพอเจอ
สอง
จริงไหมพวกท่านเนี่ย คิดเองเออเองกันทุกอย่างเลยอะ
โอ้โหฉลาดนักลองออกมาสักอุบายหนึ่งสิมีไหม
มี
มีแหละอุบายอะไรแหละท่านสุขา
สุขะ ปวดขี้ก็ไปขี้ก่อนไป ก็ ข้าก็ <laughs> ฟังนะ ข้าก็จะ ล่อลวงให้สมณะโคดมเนี่ย ออกมาจากเชตวัน แล้วหลังจากนั้น ก็ใช้สุรานารีเนี่ยมอมเมาซะให้เข็ดเลย <laughs> คอยดูนะทีเนี้ย เป็นขนาดนี้แล้วยังจะมีหน้าไหนไปสอนผู้คนได้อีกไหม
แผนของท่านประหนึ่งว่าน้ำยอกเอาน้ำบ่งเช่นนั้น
<laughs> เป็นไง คิดออกแล้วสิ
แต่ข้าคิดว่า ไม่มีทางสำเร็จ
ทำไมจะไม่สำเร็จ
นี่ท่านสุขะท่านช่วยเอาสมองที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ย <laughs> คิดตามข้าด้วยนะ ตั้งแต่สมณะโคดมมาพำนักอยู่ณเชตวันแห่งนี้นับวันนับเดือนนับปีข้ายังไม่เคยเห็นสมณะโคดมออกมาจากเชตวันเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นั่นก็หมายความว่าแผนเนี่ยนะมันช่าง แยบยลนัก แต่ทำไม่ได้
ยังมีวิธีอื่นตั้งเยอะแยะ
ยังไง
ยังไง
ก็ ข้าก็จะใช้ สายลับ ข้าจะส่งสายลับเข้าไปแฝงตัวในวัดไร่ขิง
เชตวัน
เชตวัน
เออใช่หมายถึงเชตวันน่ะ
วัดไร่ขิง
แล้วหลังจากนั้นนะก็จะชักชวนให้สมณะโคดมเนี่ยติดการพนัน <laughs> ไม่ยอมออกมาใช่ไหม ก็ไม่เห็นจะยากไม่ออกมาก็ส่งคนเข้าไปวิธีเนี้ยง่ายกว่าเก่าด้วย
<laughs> แผนของท่านแผนเนี่ยยากกว่าแผนเดิมอีกด้วยซ้ำไป การที่ท่านพูดแบบนี้นะประหนึ่งว่า ล่อเสือออกจากถ้ำใช่ไหมเหยียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะโดนเสือขบกระบาลเอาซะมากกว่านะสิ
อะไรวะไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ งั้นข้าก็จะใช้วิธี
พอ หยุดพูดพล่ามเยอะไปแล้ว
หยุดก่อนมายา ข้าว่าบางทีสุขะเนี่ย อาจจะฉลาดในชั่วข้ามคืนก็เป็นได้นะเพราะว่าแผนที่ท่านสุขะคิดมาเนี่ย น่าสนใจทีเดียว เพียงแต่ว่าจะเอามาใช้กับสมณะโคดมนั้นน่ะมันยาก
จริงดังนี้ท่านวาสนากล่าว อบายมุขนี้ไม่สามารถนำมาใช้เป็นกลอุบายได้เนื่องจากว่าอันสมณะโคดมนั้นเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะในเรื่องของความสามัญและความเพียรยิ่งนัก
โดยเฉพาะในการเลือกคบคนโฉดคนชั่วมาเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยข้าได้ยินมาว่านะแม้กระทั่งคนพาลเนี่ยยังยอมอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พากันไปบวชเรียนที่เชตวันกันหมดเลย
หมายความว่า ไม่มีทางแล้วเหรอ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไง ว่ามีเพียงหนทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออุบายนารีพิฆาตทุกคนฟังข้านะ อันสมณะโคดมนั้นเป็นบุรุษ ก็มีเพียงนารีเท่านั้นที่จะยั่วยวนให้เสื่อมเสีย
อ่ะแล้วไง ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านสองคนไม่ทำซะเองอะฮะ ทำไมต้องไปพึ่งพาจินจะมานุกาด้วยข้าไม่เข้าใจ
โอ้โห นี่ดูสภาพ นี่ถึงเข่าแล้ว อีกนิดนึงถึงตะตุ่มแล้ว
โอ้
คิดว่าข้าจะเข้าไปหลอกล่อใครออกมาได้ไหมล่ะนี่ท่านโง่จริงๆหรือว่าท่านแกล้งโง่กันแน่เนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้
โอ้พาดบ่าได้ด้วย
<laughs> ถ้าหากจะถามว่าโง่จริงหรือแกล้งโง่ท่านสุขาเนี่ยนะ ปัญญาเนี่ยหามีไหมวันๆนะพูดจะไร้แก่นสาร
เจ้าสิไม่มีปัญญาเจ้าสิโง่ข้าไม่ได้โง่
หยุดพูด หยุด ข้ากำลังจะบอกท่านว่า ถึงแม้ว่าข้านั้นนะ จะมีรูปงาม มีนามที่ไพเราะ มีจริตกิริยา น่าเสน่หา
โอ้โห กลิ่น
แต่เมื่อเทียบกับมารวิกาผู้เดียงสา ที่งดงามทั้งกายวาจาใจ ข้าเทียบไม่ได้
เป็นเช่นนั้น ก็เปรียบเสมือนกับผ้าขาวสองผืนแปดเปื้อนด้วยโคลนตมทีนี้ความสกปรกเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นเด่นชัดยิ่งกว่าผ้าสีหรือผ้าลายฉันใด สมณะโคดมกับจินจมานวิกาก็ฉันนั้น
เป็นเช่นนั้นตกลงตามนี้ <laughs> ข้าขอยืนยันที่จะใช้จินจะมารวิกาในการดำเนินแผนการนี้โดยเร็ววัน <laughs> และครานี้แหละผู้คนก็ได้โจทย์ขานเรื่องนี้กันไปตราบนานเท่านาน